สวัสดีครับเราเคียวคุณก็จะมาครับมาเลยมาคุยหนวดไหม
โอเคเหมือนอ่ะแล้ววันนี้เรามาเล่นอะไรครับ
โอเค เลือกกี่บอก
อ่ะไหนลองถอดหนวดดิแล้ววันนี้วันนี้
ครับผมเล่นอากิเล่นกี่บอกครับผม
อ้าวเอาไปใส่ปกติแล้วอ่ะอ่ะเดี๋ยวใส่ใหม่ดิ
โอ้ยครับทำเลยครับ
วันนี้เราไม่ได้ Lucky Block ใช่ไหมโอเคนะครับวันนี้นะครับแล้วก็ไม่เล่น Lucky Block อะไรฮะ
มึงเล่นมุกอะไร แล้ว แล้วแล้วแล้วทำไมมึงใส่หนวดแล้วเสียงไม่เปลี่ยน
เออว่ะกูลืม เอาเลยครับ
โอ้ช้าไปแล้วแม่ง
เออเนาะไอ้นี่ดิวันนี้เราก็มาเล่น Lucky Block เอ่อ Roblox กับ Randymc นั่นเองนะครับแล้ววันนี้นะครับเราก็มาสู้กับอะไรเอ่ยไหนอ่านซิ
ถั่วเซียน
ใช่แล้วครับซึ่งถั่วเซียนเนี่ยมาจากหนังเรื่องอะไร
นางไง
เอ่อการ์ตูนเรื่องอะไร
ดราก้อนบอลครับ
ใช่ครับแล้วถั่วเซียนเนี่ยเป็นใครทำอะไรได้
ถั่วเซียนเป็นต้นไม้ครับต้นไม้ที่มีถั่วงอกมาแล้วถ้ากินแล้วจะฟื้นฟูพลังทันทีครับ
ใช่เหรอไม่ใช่มันกินแล้วมีพลังแบบเยอะขึ้นกว่าเดิมเหรอ
มึงจะเถียงกับกูต่อไหมเอาไหมมา
อ้าวอาตานั้นอ่าแล้วถ้าใครรู้ถั่วเซียนแบบข้อมูลจริงก็เมนมาแล้วกันเนาะคือช่วงนี้ที่เห็นแบบเล่นกับดราก้อนบอลแบบไม่ใช่นะเพราะว่าแบบเห็นมีคนเดี๋ยวนี้แบบมันบอกว่าแบบมันดูแบบทุกอย่างที่เกี่ยวกับดราก้อนบอลทั้งหมดก็เลยแบบอยากรู้แบบมันรู้เรื่องแค่ไหนอะเออโอเคครับเดี๋ยวเราก็ไม่ได้กล่อง Randymc เปิดดีกว่ามาเราก็ไม่ได้เปิดกล่อง Roblox กันนานแล้วเอ้า แล้วไปวางซองกันอีกโอเคไปแล้วปุ๊บอ้าวโอ้โหดูของเฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอะ
อะไรเนี่ย
โอ้โห
เทาอ่ะ
รองเท้ากากอะก็ไม่กากหรอก
ก็ยังดีก็ยังดีกว่าไม่มี
อ้าวเดี๋ยว ลืมไปหรือเปล่ามึงใส่หนวดอยู่อ่ะกูถอดออกแล้ว
ก็ใส่อยู่
ใส่อยู่ก็ต้องพูดดิเออถ้าถ้าใส่อยู่ต้องพูดนะเออ
เอ๊ะ
อุ้ยได้เพชร โอเคตอนนี้ผมใส่หมวกแล้วโอเคมาต่อไปเฮ้ยเกาะอะไรอ่ะโอ้โห
กูพอแหละเดี๋ยวฟังไม่รู้เรื่องเดี๋ยวกูว่าเด็กฟังไม่รู้เรื่อง
เกาะ เกาะ Nether Star ดูสิน้องโอ้โห
กูฟังไม่รู้เรื่อง
<laughs> เอาก็ใส่ต้องใส่โอ้ยอะไรอ่ะเฮ้ย
อันนี้ไงที่อยู่ใน Roblox ไงที่มันวิ่งความเร็วอ่ะอุ้ย
อ๋อ อ๋ออ๋อจำได้แล้วเออใช่ใช่ใช่อ๋อเออนอกจากมันจะดูดราก้อนบอลทั้งหมดแล้วมันยังเล่นเออหมายถึงว่าแบบมันยังติด Roblox เลยทุกคนถ้ามันไม่รู้ของระบบอะไรด่ามันได้เลย อ่ะ
เดี๋ยว Roblox กูติดแค่มันไอ้นี่บอกว่าไม่ใช่แบบนี้บอกว่า
อ่ะอันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็นยาโชคร้ายกูลืมเป็น lucky potion มาเรนดี้เรนดี้นี่ใช่ Roblox ไหมมึงว่าใช่ไหมอ่ะ
เออไม่ใช่
อันนี้เป็นอันนี้ไอเปิลนะครับ
ย่อมาจากเรนดี้ไงตัวอาร์คือย่อมาจากเรนดี้ไง
อักษรมันไอหมายถึงฟอนต์มันเหมือน Roblox ไหมในตัว R มันดูดิเฮ้ยแต่นี่ก็ตีจังเลยเรนดี้ซอฟเฮ้ยอะไรเนี่ย buff อะไรบ้าง damage ไม่บอกโอ้โห
ดู ดู ดูเกาะมึงดิ
อ้าว อะไรก่อทำไมอ้าวก็นี่ไง
ไม่แตกอ่ะ
ก็ไม่แตกไงก็ unbreakable ไงทำไม unbreakable แบบแต่กันไม่ได้โอ้ยอย่าตีโอ้โหกูยังไม่เก้งเลยนะชอบเก้งอ่ะ
ยังไม่เก่งยังไม่เก่ง
โอ้ย เนี่ยต้องจะตีก็ตีนี่เนี่ยโอเคเออตีไป เฮ้ยดาบอยู่ไหน
เอ้ยเราไม่เราไม่ล้างสถานะให้กูด้วยวะ
อ้าวใครจะไปรู้อะไรก็ไม่ได้ขออ่ะก็เลยไม่อยากให้
โอ้ฆ่าตัวตายก็ได้บม
อุ้ยอันนี้เป็นดาบ Roblox ได้มาแล้วอันนี้เป็นซอฟอ่านไม่ออก epic blue บูเนสบอยดาบนี้ใน Roblox คือ map อะไรมาจาก map อะไร
ไม่รู้
อ้าว <laughs> เมื่อกี้มึงทำอะไรเมื่อกี้มันมีพูด้วยอ่ะมึงปาอะไร
เมื่อกี้ปลาอะไรไม่รู้เหมือนกัน
อ้าวไอ้นี่นี่นี่รู้อะไรบ้างโอ้โหของเกลือ
รู้ทุกอุ้ยได้ธนูอันนี้คืออะไรในแบบ
โอเค
Roblox บอกไปดิ
อ่ามันยิงได้มันคือธนูมันคือธนู Roblox เห็นไหมกูยังรู้ไม่เหมือนมึงเลยโอ้รู้อะไรบ้าง
เออถูก เออดาบงั้นดาบมันดาบมันฟันได้กัน
เออพูดถึงดาบฟันได้กูลืมฟันมึงเลย มาเออเองกูเหรอดาบกู damage แบบน่ะไม่พูดเยอะห้าสิบอ่ะอืมอืมห้าสิบ
ให้ให้ให้ดูให้ให้ดูให้ดูให้ดู
ดาบมึง damage แอปเปิลกูเห็นแล้วไม่ต้องมาดูกูเห็นแล้วอ้าย โอ้ยเมื่อไหร่มันจะได้กรอบใหม่สักทีวะเนี่ยโอ้โหว่างเปล่าอุ้ยอุ้ยตกใจอุ้ยหน้าเบคอน เบคอนปิดปากอยู่พูดไม่ได้อ้าว ตีจังเลยเนี่ยโอ้ยมึงตีจังเลย
กูถามมึงแล้วว่าตีได้ไหม
ตอนไหนมา
เมื่อกี้ไง
ใครจะฟังรู้เรื่องอันนี้ดอกไม้
ไม่ใช่กูใส่ไปก็กูมีเบคอน
ครับ
อยู่ในปากกูรู้เรื่อง
โอเคทำไมมันเกลือจังเอ้ยอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ๊ะระเบิดอ๋อไม่ใช่ อะไรให้เหรอไหนโอ้โห ดาบโคตรกากแล้ววันนี้ปลาแล้วไม่เป็นไรเหรออันเนี้ย
มึงรู้ป่ะมึงรู้ป่ะทำไมเมื่อกี้กูพูดอะไร
พูดว่าอะไร
กูบอกว่าถ้ามึงเก็บดาบมึงโดนกูฆ่า
อ้าว <laughs> What the fuck อ่ะไหนลองกินแอปเปิลมาดิ
แก
เอ่อกินแล้วขุดเร็วแล้วก็มีไอ้นี่นะครับทุกคนอ่ะผมอยากรู้ว่ะไหนขอลองหน่อย อืมแอปเปิลมันก็ได้อยู่นะ อะไร โอ้ทำไมของเอ้ยได้กด Roblox มานี่ไงโอ้โห ทำไมกด Roblox เสร็จแล้วมันกากกว่าไอ้นี่วะเนี่ย
โอ้ โอ้โอ้คือโอ้โอ้
มันจะมีกรอบไหมเนี่ย
โอ้
หน้าหนวดเล่นไปแล้ว
เอาอะไรเด้อไม่ได้
เออ ไม่ได้เดี๋ยวนะเอ้ยอันนี้อะไรอะ Randy Boots เฮ้ยแต่เอ้ยอะไรฮะเออเป็นไงเป็นไงเจอ Randy Boots กูไปเออเป็นไงตีกูไม่เข้าเอ้ยโอ้ไม่ตายแล้วเว้ยเฮ้ยไม่ตายแล้วตีมาดิ เออกูไม่ตายแล้วเว้ยอ่าบอยมีคนบอกว่าพี่ครับกอดทองก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะครับ
ฮะ
ก็เหมือนกับบอยที่ไม่ได้ดีเสมอไปอุ๊ปส์
แต่ผมดีตลอดครับไม่ดีเสมอแต่ผมดีตลอด
อ้าวใช่เปล่าแต่ความรักเราแบบมั่นคงแน่นอนอุ้ยไม่ใช่อุ้ยแมว
อุ้ยเรามีเรามีน้องไอซ์คนเดียวดิ
ไอไหน
ไอซ์ที่คุณก็รู้ว่าใคร
เหรอเฮ้ยก่อนนี้ใส่รถบินได้โอเค เฮ้ยแสดงว่า Randymc โหดกว่า Roblox ใช่ไหมวะเนี่ยมึงตีกูเหรออุ้ยอุ้ยไม่ตายว่ะแต่แบบแค่แบบกระเด็นกลับว่ะอืมมึงแกล้งกูเหรอ
แล้วถ้าและและและถ้ามึงบินแล้วมึงกระเด็นตีกูไม่โดนเท่ากับมึงกระเด็นไปตรงนู้น
เออว่ะแต่ไม่เป็นไรกูกลาง barrier แน่นอน
โอ้ยแค่นี้ยังไม่โดนเลย
ก็นะ อะไรก็แค่จะรู้อากากไปนะ
ก็คือคนรู้ก็คุณก็รู้ที่มันกลางมาเลยเพราะมันโกงไงเพราะมันจะได้เปรียบถ้าผมเล่นถ้าผมมีอย่างเงี้ยมันก็มันไม่กลางหรอก
นี่ มึงถามก่อนมีรอบไหนกูไม่กลางบ้างกูกลางทุกรอบ
หมายรอบรอบก่อนเมื่อก่อนมึงก็ไม่กลางอย่ามาอย่ามาไม่ต้องพูดไม่ต้องพูด
อันนี้ damage หก ผมคิดว่าถ้าตีรัวๆเนี่ยเกมอาจจะ crash ถ้าทุกถ้าทุกคนบอกว่าไม่ crash หรอกอ่ะเดี๋ยวผมลองตีให้ดูอ้าว <laughs> มันตายก่อนมีคนอยากรู้อ่ะเผื่อเกมเผื่อเกมอ้าวนี่ดาบ damage หกเองนะอันนี้เสียงโชว์ได้มันฝรั่งตอนแรกนี่ตีกูไปเยอะเลยนะหลังๆนี่แบบกากกันเลยเนาะอุ้ยบอยอุ้ยโอ้โห damage แบบ เอาเป็นว่าแบบ damage เป็น infinity แล้วกัน อุ้ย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 
เมื่อกี้อะไรคุณไม่ได้เก็บของ
ก่อนนี่ไงนี่เอาไปนี่เอาไปเนี่ยข้างหลังเนี่ยก่อนนั่นแหละสีแดงอ่ะก่อกากาเออตีกูจังเลย
ประเด็นคือที่กูที่กูไม่อยากไปยุ่งกับมึงเพราะว่ากูไม่อยากตีอ่ะมึงคิดว่าถ้ากูใส่ของเต็มตีกูเข้าเหรอ
อ่ะก็ลองใส่เต็มดูดิ อืม
แต่เดี๋ยวสู้กูไม่ได้นะเดี๋ยวมาดิมามาเก่งแน่เลยวะ
แกกูเป็นต้นคลิปอ่ะมึงมามึงมาเอออุ้ยอุ้ยกระเด็นหรออุ้ยกระเด็นหรอ อุ้ยอุ้ย
เกาะไม่ยังกากเลย
อุ้ยกระเด็น <laughs> อันนี้ได้เป็นหมวกแล้วก็กางเกงโอเค ได้เลยโอเคเซตโอ้ยไม่ใช่ครบเซตเออครบเซตแล้วพูดผิด โอ้โหตื่นเต้นเกินจนแบบนั่นแหละพูดไม่ถูก
ตื่นเต้นตื่นเต้นไงก็ฆ่ากูไม่ได้ดิ
เออน่าก็ไม่แน่หรอก กางเกงอันนี้เป็นกางเกงเรนดี้ อ่าก็ถ้าใส่แล้วก็มันก็ดีกว่านะครับเออใช่มันดีกว่ากางเกงไอเนี่ยสีเขียวเนี่ยโอเค รู้สึกว่าไอเอ๊ะสีเขียวนี่ enchant เออไม่เอากากกว่า รู้สึกว่ากล่องเรนดี้จะดีกว่า Roblox นะ Roblox ก็จะเด่นแค่แบบในเรื่องพวกดาเอ๊ะ เดี๋ยวนะดาบนี่กูก็ได้มาจากเรนดี้นี่ว่ะเออขุดทองก่อนเผื่อได้ของไม่ดีมากล่อง Roblox อีกเก้ากล่องอันนี้เป็นอะไรอ่ะ เอ่อคืออะไรวะเอาไปว่าเอ๊ะเดี๋ยวคืออะไร เออไปว่ามันคือที่ตีแล้วกันมองไม่ออกอันนี้เป็นแฮมเบอร์เกอร์บอย
อืม
แฮมเบอร์เกอร์ Roblox มาจาก map อะไรครับ
แม่แฮมเบอร์เกอร์ครับ
ครับ <laughs> ถูกต้องครับ อันนี้ดาบ Roblox เอ่ออ่ะบอยดาบพิซซ่าอยู่ไหนเนี่ยอ่ะให้เอาไปบริจาคบริจาคให้แบบ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาอยากดาบขยะขยะจากนาย
โอ้เหรออุตส่าห์อยากให้เด็กมันได้เดินหน่อยพอดีแบบเห็นเด็กแถวนี้แบบมันไกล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 
หลังจากหลังจากนี้นายก็ฆ่าเราไม่ได้แล้วเพราะว่ากางเกงกางเกงเรา
อ๋อเหรอ
unbreakable
อ๋อเหรอเออน่ะมากล่องร้อยบวกเรนดี้กันหุยได้หมวกมา เออนี่แหละหมวกมันสุดยอดแล้วก็เสื้อเสื้อเอาเสื้อมีแล้วโอเค อันนี้เป็นว่างเปล่าเอาไม่ใช่ว่างเปล่า beacon เฮ้ยอุ้ยวางผิด
วบ
อุ๊บอุ๊บเสื้อโอ้ยอ๊บกดผิดอันนี้เป็นหมวก enchant เอ่อแต่ว่าโอ้ยมันไม่ดีอะทุกคนสีดำนี่ดีกว่าโอเคคือแบบตอนนี้ของเราโหดมากๆรู้แค่นี้แล้วกันเฮ้ยเราชนะแน่นอน
โหดมากก็ฆ่ากูไม่ได้อยู่ดี
เออน่าไม่แน่นี่ไง enchant เออตอนนี้เราขาดแค่เกม enchant นะครับทุกคนโอเคหมดแล้วมากล่องเรนดี้เหลือ Roblox อะไรเนี่ยเพชร ไม่เอาละกัน มาผมเปิดที่
จะหมดละหมดละ
กูเหลือเก้ากล่องสุดท้าย
หมดละ
เออ ปึ๊บอันนี้เป็นธนู Roblox นี่ไงยิงแล้วเป็นไร โอ้โหโคตรกาก อืม Roblox เอ้ยอันนั้นอะไรอะเคียวเคียวยะ <laughs> ไหน
คิวยะหรอพี่
เคียวยะโอ้โห damage สิบห้าโอ้อุ้ยมือลั่นมือลั่นโทษทีอุ้ยอุ้ยมือลั่นมือลั่นเออ
ว้ายตี โอ้ตีไม่เข้าเลยอ่ะอุ้ยไม่เข้า
เออน่ะตีไม่เข้าเดี๋ยวก็รู้ตอนสู้น่ะ <laughs> อุ้ยบอยดูดูนี่
ทำไงดีนะไม่เข้าเลยอ่ะทำไงดีเนาะ
ดูดิเราได้ไอติมมาไอติมมาจาก map อะไรครับ
อุ้ยแม่ไปติม
ใช่ครับถูกต้องโอเคหมดละ
เดี๋ยวเราไปแจกของพร้อมสู้กับบอสแล้ว let's go โอเคผมตอนนี้แจกของพร้อมสู้กับบอสเสร็จแล้วผมก็ชอบลืมกดไลค์กด subscribe ช่องผมอยู่ใต้ description เดิม
เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกิน buff กันดีกว่ามาโอเคซึ่ง buff จากบอสเนี่ยผมกินแค่เนี้ยเดียวพอส่วนไอติมกับแฮมเบอร์เกอร์เนี่ยเดี๋ยวเก็บไว้กินกับไอเด็กอันนี้ <laughs> มา
อ๋อเหรอเดี๋ยวเลยพิซซ่าด้วย
เออโอเคพร้อมยัง
พร้อมแล้ว
โอเคพร้อมแล้วก็สู้เลยซึ่งไอที่ถั่วเซียนถือชูก็คือถั่วเซียนนะทุกคนเป็นไงมันปาถั่วเซียนมาแล้ว
มันคือ มันคือสลาม
ไม่ใช่ทารามถั่วเซียนโอ้โห นี่เหรอบอยถั่วเซียนไม่เห็นฟื้นฟูตัวเองเลย
ดาบมัน damage damage มันเท่าไหร่ damage อะ
ก็ดาบเดียวกับมึงอะ แต่ว่าของกูมันบอก damage เป็นล้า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 นนั่นแหละ
ใช่ กระดาษเดียวมึงอะ
โอเคเรียบร้อยถั่วเซียนตายเนี่ยผมว่าบอยมันโกหกไหนมันไม่เห็นฟื้นฟูตัวเองเลยหรือว่ามันไม่ได้กินถั่วเซียนเข้าไป
มันปลาใส่มึงอะมันจะกินได้ไง
เออว่ะหรือมันคือถั่วเซียนปลอม
กูว่าถั่วปลอมแน่นอน
เออโอ้โห
ถั่วลันเตาอะไรเงี้ย
แต่ถือว่าถั่วเซียนอึดอยู่นะเนี่ยดาบเป็นแบบลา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 ยังไม่ตาย มาเสร็จแล้ว
ลาลาลา
มาเดี๋ยวต่อไปเป็นส่วนของเราเข้ามานี่มานี่อ่ะกินยาเลยเดี๋ยวผมปายาก่อนแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์ แล้วก็ไอศครีมแล้วก็แอล มาพร้อมหรือยัง
มา พร้อมแล้ว
ถ้าพร้อมแล้วก็เริ่มไปเลยอุ้ยบินไม่ได้หรอบินไม่ได้หรอ
กูให้กูให้ตีเลยกูให้ตีเลย
เออมายังไงยังไง ยังไงอ้าวไหนบอกให้ตีไหนบอกให้ตีครับอ่ะให้ตีใช่ไหมเอออุ้ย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 เด้งแค่นี้เด้งเหรอเด้งเหรอ
ไอ้ยะ ไม่มันมีบินได้มันเป็นเสื้อที่ผมไม่มี
อุ้ย เด้งไปไกลจังเลย อุ้ยอุ้ยอุ้ยเด้งเด้งเด้งเออ
แต่เสื้อกูไม่มาแตกนะ
อ้าวแสดงว่านี่ก็ไม่ตายใช่ไหม โอเคงั้นถอดหมวกมาเริ่มได้
อืม
โอเคถอดเอ่อเขาเรียกว่าไงนะถอดเสื้อ ถ้ากูถอดเสื้อกู
กูถอดเสื้อแล้วอ่ะ
กูก็บินไม่ได้แล้วกูรู้แค่นี้แหละโอเคพร้อมยัง
มา
หนึ่ง
รอละ
สองสามมา
เออ
ไอ้ ไอ้ตกหลุมตกหลุมรักไอ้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  ไอ
กล่องกล่องทองปะ
้ ทอง
เออกูก็ทอง
อ่ะ โอเคงั้นเดี๋ยวเราก็เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนอ่ะ อ่ะกูนี่กูตายเหรอ
ใช่
อ้าวกางเกงกูแตกอ๋อกูตายเพราะกางเกงกูแตก
เอ้า อ่า
อ้าว กางเกงแตกอ่ะ ใช่ป่ะวะ
ก็ ใช่เกมแตก
เออใช่ไหนมึงลองตีใหม่ดิ นั่นไงกูว่าแล้วอ่ะไหนมึงลองถอดกางเกงดิถอดกางเกงดิ อ่ะไหนขอตีหน่อยเออตายโอ้
ตาย แต่เกมพี่
ย
Unbreakable ว่ะน้องชาย
เออโอเคไม่เป็นไร แพ้ชนะไม่เป็นไรนะครับไม่สำคัญ
อะไรหรอนะได้ข่าวว่าปากแซ่บไหม อวดเหรออวดเลยแพ้ไงเนี่ยเขาโค้งคุณที่อวดเฮ้ยโหแล้วจะดังกว่าใช่ไหมจ๊ะ
ตอนแรกผมจะถอดจากรองเท้าแล้วขึ้นไปข้างบนผมคิดอยู่ว่าถ้ากูถอดจากหัวเสื้อกูโหดสุดกูถอดเสื้อโหดสุดก็แบบนั่นแหละไม่น่าถอดจากหัวก่อนแล้วน่าถอดกับรองเท้าก่อนโอ้ย
ข้าโคตรเอาเปรียบเลยแม่เคยมาเอาเปรียบ
เอา
ก็สำหรับคลิปนี้หนึ่งพันชอบหนึ่งกดไลค์ subscribe ช่องโมยูใต้คลิปจำเนินจีแกครับบ๊ายบาย